นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจเจ้าพ่อจอมอิทธิพล ตอนที่ 7 เช้าวันใหม่ ในที่นอนเดิม อริสรา ขมวดคิ้วหรี่ตาลง เพราะความเจ็บระบม วันนี้เธอเจ็บและงงกว่าวันแรกมาก นี่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรืออย่างไร ทำไมถึงได้มีอาการเป็นเช่นนี้ เสียงนกร้องที่ระเบียงทำให้เธอครางเบาๆก่อนจะมองหาเจ้าตัวจ้อยที่กำลังส่งเสียงร้องราวกับจะปลุกให้เธอตื่น เกือบจะ 6:30แล้ว เธอมองนาฬิกาพรายน้ำแทนการหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูอย่างเช่นทุกวัน โอ๊ย ปวดตัว ปวดหัวไปหมด บ่นไปก็ลุกขึ้น พยายามคลายกล้ามเนื้อที่เจ็บระบม รอยเขียวช้ำเริ่มเห็นได้อย่างชัดเจน นึกอยากจะโทรหาชนิดาแต่มันคงเช้าเกินไป จึงจำใจต้องลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว เมื่อออกมาจากห้องนอนก็เจอกับแก้มคนแรก อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณอลิส เธอยิ้มรับ อรุณสวัสดิ์จ้ะ แก้มชะโงกหน้าเข้าไปในห้องนอนและยิ้มอ่อน เพราะเห็นว่าที่นอนเรียบร้อยดีเหมือนไม่มีคนนอนมาก่อน ไม่มีข้าวของรกเลอะเทอะอะไรเทือกๆนั้น แถมเจ้าตัวยังดูสดชื่น เสื้อผ้าที่สวมก็ดูสีสันสดสวย เมื่อเช้าออกไปยืนที่ระเบียง ดอกไม้สวย ดอกไม้ในสวนก็สวยดีนะคะ อลิสเอ่ยอย่างอารมณ์ดี ค่ะ คุณอลิส ออกไปทานอาหารเช้าที่ศาลากลางสวนก็ได้นะคะ เธอหันไปหาอลิสแล้วยิ้มแฉ่ง ได้ด้วยหรอคะ แก้มยิ้มหวานตอบกลับ ยิ่งได้เห็นใบหน้าหวานยิ้มแบบนี้ยิ่งมองยิ่งอารมณ์ดี พี่อัดเคยออกไปทานข้างนอกบ้างไหมคะ พอมาถึงคำถามนี้แก้มก็ออกอาการอึกอักเล็กน้อย ปกติแล้วคุณอัสดาจะทานแค่กาแฟแล้วก็ออกไปทำงาน บางทีก็ไม่ได้ทานเลยล่ะค่ะ อริสราถึงกับยืนอึ้ง เธอมองไปรอบๆระหว่างที่ยังยืนอยู่ตรงทางเดิน บริเวณชั้นสองที่มองเห็นอีกฟาก พี่อาจตื่นหรือยังคะ ยังค่ะ เมื่อคืนท่านกลับมาดึก เธอเอียงคอเล็กน้อยก่อนจะมองหา ห้องพี่อาจอยู่ไหนหรอคะ แก้มก้มศีรษะเล็กน้อยท่าทางสุภาพ ก่อนจะเดินนำไปทางห้องของเจ้าของบ้าน ห้องของอัสดาเป็นห้องใหญ่ ประตูบานหนักเป็นประตูไม้ทั้งบาน เธอยืนมองประตูบานนั้นอย่างพินิจพิจารณาว่าเธอสมควรจะเข้าไปดีหรือไม่ แต่คิดดูแล้วจึงเคาะประตูเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับจากด้านในเธอจึงเอื้อมมือไปตรงมือจับ แล้วค่อยๆบิด มันเปิดออกอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่เธอเห็นระบบล็อกแบบใส่รหัส แถม ก้อย แก้มถอยหลังออกไปทันที เมื่อเธอก้าวเท้าเข้าไปในห้องของเขา ว้าว มันหรูหรามาก เฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ดูรกหูรกตาเหมือนห้องนอนที่เอาไว้พักผ่อนจริงๆ มีห้องทำงานแยกออกมาส่วนหนึ่งทางฝั่งซ้าย ที่เห็นเพราะมันถูกเปิดประตูเอาไว้ ทางขวาก็มีห้อง เธอไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไร แต่พอเดินลึกเข้าไปด้านใน เธอก็เห็นเตียงหลังใหญ่ ซึ่งมีเจ้าของบ้านนอนอยู่บนนั้น เตียงกว้างใหญ่นั้นมีสีเทาน่านอน และเขาร่างกายกำยำ เธอเห็นเขานอนเปลือยอก ผ้าห่มผืนหนาตกอยู่ที่เอวและ ว้าว เขามีกล้ามเนื้อที่น่าประทับใจมาก ทำเอาแก้มสาวถึงกับร้อนผาบ รีบละสายตามาจากใต้ผ้าห่มที่เห็นบางอย่างกำลังตื่นตัวอย่างรู้สึกละอาย ดวงตากลมโตมองสูงขึ้นมาที่ใบหน้าคล้ำ เห็นหนวดเคราที่ยาวขึ้น จนดูเข้มขรึม เขาไม่ใช่บุรุษที่มีหน้าตาดีที่สุด แต่เขาน่ามองที่สุดสำหรับเธอ ไม่อยากกวนใจคนนอน จึงแค่เข้ามาดูใกล้ๆเพียงแค่นั้น ก่อนจะถอยหลังออกมาแต่มือน้อยๆ กลับถูกเขาคว้าเอาไว้จนเธอตกใจ ร่างกลมกลึงถลาไปตามแรงดึงพร้อมกับเสียงร้องในลำคอ จนเธอล้มลงไปบนร่างกายกำยำนั้นทันที หญิงสาวที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ถึงกับหลับตาปี๋ก่อนจะลืมตา จ้องเป๋งตรงดวงตาสีดำสนิทที่จ้องเธออยู่ก่อนแล้ว พี่อาจตื่นอยู่หรอคะ เขาขยับตัวเข้ากอดเธออย่างเต็มที่ ก่อนที่เขาจะยกขาของเขาเพื่อทาบตัวเธอไว้ให้อยู่ใต้ร่าง จงใจทำเสียงเครือราวกับอ้อน พี่หลับอยู่ แต่มีเสียงเตือนว่ามีคนบุกรุกพี่ก็เลยตื่นนะสิ พอเขาพูดแบบนี้ เธอก็เลยรู้สึกผิด อลิสขอโทษนะคะ ก็เห็นว่าประตูมันไม่ได้ล็อกนี่นา เขายิ้มอย่างสื่อความหมาย พี่ไม่โกรธอลิสหรอก ดีซะอีก อยากออกกำลังกายตอนเช้าพอดี เธอไม่เข้าใจคำว่าออกกำลังกายของเขา จึงขมวดคิ้วนิ่วหน้า แต่พอจมูกโด่งไล่หอมแก้มฟอดใหญ่ๆไล่ลงมาที่ซอกคอ ทำเอาเธอขนลุก หอมจัง คู่หมั้นของพี่ หอมชื่นใจที่สุด สาวน้อยผวาเฮือก เพราะเขาไม่ใช่แค่หอม กลิ่นของเธอยังซุกไซไล่ละจนเธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก พี่อาจอย่าสิคะ เธอพยายามปิดปากปิดจมูกของเขาพลวัน จะห้ามพี่ทำไมจ๊ะ ในเมื่ออลิสต่างหากที่เข้ามาอ่อยพี่ถึงเตียง นิ้วเล็กๆ ถูกและเล็มจากปากช่างจูบ เธอพยายามขยับตัวหนี เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วละสิ เขาไม่ได้อ่อยซะหน่อย แค่อยากจะเข้ามาขออนุญาต เขาจับมือเธอออกแล้วดึงมาวางที่ต้นคอของเขาซะแทน ริมฝีปากชื้นจุมพิตริมฝีปากช่างเจรจา จนสาวน้อยตั้งตัวไม่ทัน เขาร้อนแรงดุดันไม่เกรงใจเธอ แค่หอม แค่จูบ ใจของเธอก็แทบจะละลายอยู่แล้ว นี่อะไรกัน นิ้วเล็กๆจิกผมของเขาอย่างแรง เผลอตัวจูบตอบเขาไปอย่างเงอะงะ เป็นของพี่เถอะนะ พี่อยากกินเราเข้าไปทั้งตัว เขายอมละปากออกมาเพื่องอนขอ เพื่อวอนขอจนสาวน้อยต้องรีบหายใจลึกเอาอากาศเข้าปอด ไม่รู้ว่าเผลอกลั้นหายใจตั้งแต่เมื่อไหร่ ดวงตาของเธอหรี่ปรือพยายามไล่ละไปตามสายตาที่เขาพยายามเว้าวอน แต่เดี๋ยว นั่นมันสีแดง นั่น เธอถึงกับตาวาว สติกลับคืนมาก่อนจะตาโต ยกนิ้วแตะรอยสีแดง ที่ประทับอยู่แถวๆกรามด้านขวาของเขา นั่นก็อีกรอย ที่คอของเขาก็ด้วย หนอย อยากกินนักเหรอ กินนี่ไปก่อนเถอะ นี่แน่ กำปั้นน้อยๆทุบอกเขาดังบึกดังบัก ทำเอาคนมีอารมณ์ถึงกับตกใจ ไม่คิดเลยว่าคนตัวเล็กจะเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ แถมมือยังหนักอีกด้วย อะไรกันอลิส อลิส ทุบพี่ทำไม เธอหยิบกระดาษทิชชู่ที่วางอยู่ตรงหัวนอนของเขามาหนึ่งแผ่น และเช็ดคราบลิปสติกสีแดงสด และโยนลงตรงนั้น ดวงตาหวานขมือโกรธ เมื่อเห็นเขาไม่สะทกสะท้านที่เห็นมัน สาวน้อยจึงหันหลังเดินหนีออกไป ชนิดความเร็วแสง เขาหยิบกระดาษทิชชู่มามองก่อนจะโยนทิ้งอย่างเซ็งจัด เป็นเพราะกลับมาดึกจึงไม่ทันได้ทำลายหลักฐานน่ะสิ คนตัวเล็ก ก็ตาไวซะจริง อัสดายิ้มอย่างยุ่งยากใจ ก่อนจะลุกขึ้นเพื่อยืดเนื้อยืดตัวแล้วอาบน้ำแต่งตัวซะหล่อ ลงมาถึงห้องอาหารกลับไม่พบคนขี้งอน ชูชาติรีบออกมารับหน้าเขาจึงรู้ว่าตอนนี้เธอนั่งอยู่ที่ซุ้มกลางสวน มองภาพสาวน้อยในชุดสีหวานที่ทำหน้าบึ้งทันทีที่เห็นเขาเดินเข้ามา อาหารเช้าวันนี้มีสลัดผักและไข่ต้มดูง่ายๆแต่น่ากิน โดยเฉพาะคนขี้งอนจนแก้มป่อง เขาเข้ามาใกล้ ก้มลงหอมแก้มนวลดังฟอด มอร์นิ่งจ้ะ เธอไม่ยอมตอบ แต่หันไปบอกแก้ม ขอข้าวต้มกุ้งให้พี่อัดค่ะ แก้มรีบพยักหน้ารับ กาแฟขี้ชะมดของเขาถูกนำมาเสิร์ฟเสียก่อนโดยชูชาติ หัวหน้าพ่อบ้าน เหล่ตามองเธอเพียงนิดเดียว แล้วยิ้มมุมปาก บ้านนี้ไม่เคยมีข้าวต้มเป็นอาหารเช้า อย่างมากก็แค่ไข่ลวกสัก2ใบหรือไม่ก็อเมริกันเบรกฟาสต์ ท่าทางเจ้าของบ้านจะเจอเจ้าของตัวจริงที่พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเจ้านายหนุ่มของชูชาติ เมื่อเช้าอลิสบอกว่ามีเรื่องอยากจะขอ เธอจิ้มผักเข้าปากและชี้ที่นี่หมายถึงโต๊ะอาหารโต๊ะนี้ อลิสแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เธอค้อนเขานิดๆ เพราะไม่อยากสบตา เธอโกรธ เพราะเขาหมั้นกับเธอแล้ว แต่เขาก็ยังออกไปสังสรรค์กับใครก็ไม่รู้ แถมยังมีรอยลิปสติกติดมาแบบนี้ แล้วจะให้เธอเข้าใจเขาว่าอย่างไรได้ ออกมาทานอาหารเช้าแบบนี้ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะ เขายอมรับก่อนจะมองข้าวต้มกุ้งที่มาเร็ว เพราะเชฟมักจะมีข้าวและน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวอยู่แล้วเตรียมเอาไว้ และกลิ่นหอมๆของมันก็ทำให้เขาอยากซดร้อนๆ ทานเยอะๆนะคะ ข้าวต้มจะช่วยอาการแก้อาการแฮงก์ได้ เขาแทบสำลักข้าวต้ม เพราะตั้งแต่วัยรุ่น ก็แฮงก์แค่2ครั้ง และตอนนั้นก็มีพี่ชายของเธออยู่ในแก๊งด้วย พี่ไม่ได้แฮงก์ เธอยิ้มร้ายให้เขา อ๋อ พี่อัดเมาลิปสติกนี่เอง เขาอ้าปากค้าง แต่ได้ยินชูชาติกระแอมเบาๆก่อนจะค่อยๆถอยออกไป และให้ความเป็นส่วนตัวกับเจ้านายและคู่หมั้น เขายิ้มมุมปากอย่างระอาตัวเอง ไม่ใช่ไม่เคยที่จะมีสาวคนไหนประชดประชันเขา แต่แบบนี้เขาชอบมากกว่า เพราะเขาเลือกให้อริสรามาเป็นคู่หมั้น มันน่าภาคภูมิใจที่เธอจะรู้จักหึงหรือหวงเขาซะบ้าง พี่ไม่ได้เมาอะไรทั้งนั้น ความจริงพี่ไม่อยากกินอะไรที่อยู่ในงานนี้เลยสักนิด เพราะไม่แน่ใจเลยว่ามีอะไรแปลกปลอม คำพูดของเขาทำให้เธอถึงกับต้องรีบหันมามองเขาซ้ำ งานอะไรคะ เขายกกาแฟขึ้นดมเหลือบตามองเธอที่มีสีหน้าอยากรู้อยากเห็นอย่างจริงจัง เมื่อเห็นเธอทำสีหน้าแบบนั้นจึงยิ่งเล่นตัว ก่อนจะยิ้มร้าย งานพบปะเพื่อนของเสี่ยประยูรน่ะสิ คำบอกของเขาทำให้อลิสราอ้าปากค้าง ก่อนจะรีบถาม แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ทำเป็นจิบกาแฟจนคนรอฟัง ทำท่าหงุดหงิด ที่อาสดาเอาแต่เล่นตัว จะเล่าดีๆไหมคะเนี่ย สาวน้อยทำท่างอน แก้มที่ป่องอยู่แล้วยิ่งป่องดูน่ารัก หอมแก้มก่อนสิ เธอหน้าแดง ทั้งอายทั้งไม่พอใจ ไม่เอาหรอก ไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องเล่า พูดจบแล้วก็เชิดหน้า ความจริงไม่อยากทับรอยใคร มันเจ็บใจยังไงพิลึก มาเถอะนะ ไม่พูดเปล่ายังดึงมือนุ่มเข้ามาใกล้ รั้งร่างเล็กให้มานั่งอยู่บนตักของเขา ก็ต้องเข้าใจพี่บ้างสิ จะหึงจะหวงก็ต้องมีลิมิต อีกอย่างไปงานแบบนี้ ทั้งเหล้า ทั้งยา สาวๆก็ต้องพร้อมเสิร์ฟ แต่พี่ขอแค่ให้อลิสเชื่อใจพี่บ้าง เธอค้อนเขาอีกขวับแล้วถอนใจ เมื่อรู้ว่าควรจะเชื่อใจเขาดีหรือไม่ แต่ตอนนี้เธออยากรู้ว่าเขาได้ข่าวอะไรมาบ้าง อัสดายิ้มอย่างง้องอน หันแก้มให้เธอ เพื่อหอมรับขวัญ สาวน้อยอยากรู้จนใจสั่นจึงยอมตามใจ แต่แทนที่เขาจะเอียงแก้มให้เธอดีๆ กลับหันหน้ามาจนเธอจูบผิดตำแหน่ง สาวน้อยถึงกับตาโต เมื่อริมฝีปากของเธอดันประทับเข้ากับริมฝีปากของเขาซะแทน แถมคนเจ้าเล่ห์ยังจงใจเม้มริมฝีปากของเธอเล่นอย่างหยอกเอิน พี่อัด เธอทุบเขาทำเสียงอุบอิบ เพราะความเขิน แม้จะไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่เธอก็ยังรู้สึกอายอยู่ดี เขาหัวเราะเบาๆอย่างชอบใจ กอดเอวเล็กอ่อนแอนไว้แล้วค่อยๆบอกในสิ่งที่เธออยากรู้ เมื่อคืนเสี่ยประยูรพาพวกของมันมาเกือบหมดทั้งเครือข่าย พวกมันฟอกเงินกับนักธุรกิจหลาย หลายที่และหลายบริษัทด้วย ดีที่พี่มีคนอยู่ในงานเลี้ยงนั่น พี่ถึงรอดออกมาได้โดยไม่โดนยา เขาบอกยิ้มยิ้ม เห็นภาพของใครบางคนที่เขาอยากพบมานานแสนนาน รอยยิ้มของเขาจึงดูเหี้ยมเกรียม จนสาวน้อยต้องยกมือขยี้ตา เมื่อเห็นท่าทางแบบนั้นของเขา พี่อาจเป็นอะไรไปคะ เขาส่งยิ้มให้ เหมือนเพิ่งนึกได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรจ้ะ เขาดึงเก้าอี้ของเธอเข้ามา เมื่อเธอขยับเข้าไปนั่งในที่ของตัวเอง ก็จึงดึงจานอาหารของเธอมาใกล้ อย่างน้อยพี่ก็ดีใจที่อลิสรู้จักห่วงพี่ สาวน้อยค้อนขวัก เขาไม่ได้ห่วงสักหน่อย ทำปากยื่นแก้มป่องและเสทำเป็นตักอาหาร เขาหัวเราะอย่างเอ็นดู เอาใจคนขี้งอนขี้หึงได้ไม่นาน เขาก็ต้องรับโทรศัพท์ที่มีงานด่วนเข้ามา อริสราเห็นเขาดื่มกาแฟจนหมดแก้วแล้ว แล้วเขาก็ก้มลงหอมแก้มเธอหนึ่งฟอด กระซิบเบาๆว่าเขาจะโทรมาก่อนจะเดินเร็วๆออกไป อลิสราเห็นชูชาติ ถือสูทเดินตามเขาออกไปด้วย ไม่นานทุกอย่างก็เงียบกริบ 8 โมงเช้าเธอจึงโทรศัพท์ไปคุยกับชนิดา แล้วเล่าเรื่องที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานให้ฟัง ทางฝั่งของชนิดา ก็ได้เข้าพักห้องที่มี มาตรการการคุ้มครองอย่างดี แทบไม่ได้ออกจากห้อง อยากได้อะไรก็มีคนหาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวทุกอย่างกำลังเข้มข้น และการประชุมแบบคอนเฟอเรนซ์ก็เกิดขึ้นในช่วงสายวันนั้น เห็นได้ชัดว่าไม่มีการรวมตัวกันที่สำนักพิมพ์เหมือนเมื่อก่อน ทุกคน ต้องระวังตัวกันเป็นอย่างดี แม้ว่าแผนการจะดำเนินการไปเรื่อยๆ และทุกคนก็ให้ความหวังกับคนที่ยอมอุทิศตนเข้าไปอยู่ร่วมขบวนการอย่างลับๆ ซึ่งส่วนมากจะเป็นคนของอัสดาและเอกนฤทธิ์ คนพวกนี้ได้รับการเทรนมาเป็นอย่างดี เธอเอาแต่มองอัสดาที่มีท่าทางเงียบนิ่ง ใบหน้ายามเคร่งเครียดของเขา ยิ่งดูดุมากขึ้นกว่าเดิม ผมแนะนำให้ทุกคนกลับไปทำงานอื่น ทำเป็นไม่สนใจในขบวนการนี้ ไม่อย่างนั้นพวกมันจะตามเก็บพวกคุณทีละคน คำเตือนของเอกนฤทธิ์ทำให้คนฟังถึงกับหน้าเสีย ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันอันตราย แต่ทุกคนก็ไม่อยากเห็นคน ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตกเป็นทาสของยานรก แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่พวกตนทำไม่เท่ากับที่อัสดาและเอกนฤทธิ์ทำได้เลย การประชุมจบลงด้วยการยอมทำตามที่เอกนฤทธิ์บอก ทุกคนต่างกลับไปทำหน้าที่โดยการหันไปทำข่าวอื่นเสียแทน อริสราเองก็ด้วยเช่นกัน เธอกลับไปทำอย่างอื่น คือตอนนี้เธอกำลังเรียนเพิ่ม เรียนเรื่องกฎหมาย มันยากมากแต่เธอก็เรียนมาได้2 ปีแล้ว งานไม่ได้ออกไปทำ เธอก็เลยหาข้อมูลเรื่องเรียนเสียเลย กระทั่งตกบ่ายโมงโน่นแหละ คนที่บอกว่าจะโทรมาก็โทรมาสักที คิดถึงคนขี้หึงจัง คำพูดสั้นๆของเขาทำให้เธอเหลิง อลิสก็คิดถึงพี่อัดค่ะ เธอสารภาพตามตรง แล้วคลึงแหวนมั่นเล่น ไหนว่าไม่ได้หึงไงล่ะ ก็แค่ไม่ชอบที่พี่อาจไปเจอผู้หญิงพวกนั้น ใคร ใครไปเจอผู้หญิงอะไร อยู่ๆก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นมา อลิสราหันไปมองตามเสียงทันที เธอจึงเห็นผู้มาเยือน คนที่สวยราวกับนางแบบ ผู้หญิงที่ชื่อโรซี่คนนี้นี่เอง จบแล้วนะคะ ดวงใจเจ้าพ่อจอมอิทธิพลเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ไอตัวที่เล่นเสียงดังเมื่อกี้นะ ไปนอนอยู่ไหนแล้วไม่รู้ ก็ขออภัยนะคะที่มาโรยเสียงดังเนาะ เขาอยากเล่นเขาก็ชวนตาเล่นแต่ว่าตาไม่มีเวลาเนาะ เพราะว่าตาต้องทำงานนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นกับเขานะคะ เขาก็เลยเล่นคนเดียวเนาะ ก็ออกจะงอนๆนะคะ นี่ก็นอนมอง <laughs> ตาอยู่ ก็ต้องขออภัยด้วยเนอะ แต่ถ้าชอบนิยายของตา ตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ เรื่องเดิมเนาะ หาตอนไหนไม่เจอ ก็เข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาได้เลยนะ อย่างเรื่องนี้นะคะ ดวงใจเจ้าพ่อจอมอิทธิพลเนาะ ก็เข้าไปใน playlist เรื่องนี้นะคะ ก็จะได้เจอ ตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะคะ ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุนตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ